สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านที่ตามมาจากแฟนเพจ Wansugar Love Chinese Novel and Series นะคะ ตอนนี้ในแฟนเพจนะคะ เราก็พูดคุยกันอย่างเมามันเลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องลืมเลือนเวลานะคะ แล้วก็เรื่องจิ้งจอกอหังการ เดี๋ยวถ้ามีเรื่องใหม่คืบหน้าอย่างไรนะคะ ถ้าหวานได้ติดตามชมแล้วเดี๋ยวจะเอาขึ้นมาไว้พูดคุยกับเพื่อนๆด้วยนะคะ มีหลายเรื่องที่กำลัง on air เลยค่ะสำหรับ episode นี้เรามาเก็บรายละเอียดกันนะคะ ลืมเลือนเวลาตอนที่ 4 ค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เรื่องนี้โอ้โหสนุกมากค่ะ peak จริงๆนะคะ ลู่อันรันนางเอกแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองว่า นางจะย้อนกลับมาอยู่ในวันก่อนพิธีปักปิ่นของนางหนึ่งวันได้ ระหว่างที่ยังตะลึงในสิ่งที่เกิดขึ้น ลูกน้องบนเรือก็ตะโกนบอกว่า ข้างหน้ามีเรือที่ถูกปล้น นางจึงให้เร่งเดินเครื่องเข้าไปหาทันทีสันเย่ถามนางว่าจะเข้าไปช่วยหรือ นางบอกว่าเปล่า นางแค่อยากไปพิสูจน์อะไรบางอย่าง เมื่อเข้าไปใกล้ นางก็เห็นเหตุการณ์ที่นางเคยเจอมาแล้วในอดีต การต่อสู้ของพวกโจรกับคนบนเรือ มู่เจ๋อในชุดสีดำกำลังประมือกับพวกโจร นางให้ลูกน้องขว้างระเบิดไปที่กลางเรือลำนั้นเหมือนเคยทำให้เกิดกลุ่มหมอกควันคลุ้งไปหมด พวกโจรรีบวิ่งหนีไปแต่พอควันจางลงนางกลับไม่ได้เข้าไปทักทายอย่างในอดีต นางตรงเข้าไปใช้ดาบในมือไล่ฟันไปที่ร่างของมู่เจ๋อ ความแค้นที่สะสมไว้พรั่งพรูออกมา ช่วยให้นางขับเคลื่อนอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย แต่ถึงกระนั้นนางก็ไม่เป็นวรยุทธ์ทำให้มู่เจ๋อหลบคมดาบของนางได้ตลอด จนมีคนคว้างหอกมาทางนาง เขาจึงดึงตัวนางให้หลบได้ทัน แต่นางก็พยายามใช้แรงผลักอกเขาให้ออกห่างจากนาง จากนั้นก็ยืนจ้องเขาด้วยสายตาราวจะกินเลือดกินเนื้อ ก่อนจะค่อยๆหันหลังไปเพื่อระงับความโกรธ ตอนนั้นสันเย่และคนอื่นๆก็วิ่งเข้ามา รวมถึงคุณชายชัยด้วยนางหลับตาสงบสติอารมณ์ บอกตัวเองว่านี่ไม่ใช่ความฝัน ข้ากลับมาแล้วจริงๆ มู่เจ๋อถามนางว่าเจ้าลงมือกับข้ารัวๆเช่นนี้ ตั้งใจจะฆ่าข้าหรือ นางหวนคิดถึงวันที่เขาเคยบอกนางว่าจะใช้ชีวิตปกป้องนางกับครอบครัว วันที่เขาบอกว่านางเป็นรักแรกพบก็ยิ่งเจ็บใจยิ่งนัก เขาเรียกนางอีก 2-3 ครั้งนางข่มน้ำตาแห่งความแค้นไม่ให้ไหล แล้วค่อยๆหันกลับมาหาเขา บอกว่ามังกรสาครของข้าระเบิดควันอบอวน ทำให้ข้าแยกแยะไม่ออก สายตาไม่ดีจึงมองผิดไป นางมองพวกเขาแล้วเอ่ยว่าพวกท่านมาไกลจากฮั่นจิงคงไม่ได้มาทำการค้าหรอกนะ ท่านชายถามอย่างประหลาดใจว่านางรู้ได้อย่างไร นางตอบว่าเรือของท่านใช้ไม้สักชั้นดีซึ่งไม่ใช่วัสดุชั้นดีในการทำเรือสินค้ารับน้ำหนักได้น้อยบรรทุกสินค้าก็ได้ไม่มากแล้วองครักษ์อย่างพวกท่านก็ไม่ใช่คนคุ้มภัยขนส่งสินค้าทั่วๆไปแต่ละกระบวนท่ามีร่องรอยให้มองออกโดยเฉพาะองครักษ์น้อยผู้นี้นางหันหน้าไปทางมู่เจ๋อแล้วเอ่ยว่ากระบวนยุทธไม่เหมือนของสำนักในยุทธภพคิดว่าคงเป็นวิชาที่ฝึกในตระกูลชั้นสูงจากเมืองหลวง มู่เจ๋อบอกว่าเขาแค่ฝึกตามพี่ใหญ่ในบ้านท่านชายก็ถามนางว่าดูลักษณะนางไม่เหมือนคุณหนูทั่วไปเลยอยากจะขอทราบชื่อนางแต่นางกลับตอบว่ารู้ชื่อใช่ว่าจะได้เจอกันอีกแล้วก็ขอตัวลาไปทันทีทั้งสองมองตามนางท่านชายเอ่ยว่าถึงจะเป็นคนสกุลลู่แต่ก็ดูท่าทางอวดดีเกินไปหน่อยลายมัดฉาคู่บนเรือนั่นแม่นางผู้นี้คงจะเป็นบุตรสาวของลู่ชิงโจที่ชื่อลู่อันรันเป็นแน่เล่ากันว่านางติดตามท่านพ่อของนางบุกเบิกเส้นทางทั่วสารทิศต่อไปสกุลลู่นางต้องเป็นผู้ควบคุมแน่แต่ท่าทางยโสอย่างนี้คงควบคุมได้ยากแต่มู่เจ๋อกลับตอบว่าหากควบคุมได้ง่ายอ๋องอี้คงไม่ถูกปฏิเสธตั้งหลายครั้งลู่อันหรันค่อยๆล่องเรือกลับมาที่จวนเมื่อถึงหน้าจวนนางก็แงนมองป้ายสกุลลู่ด้วยความคิดถึงช่างนานเหลือเกินที่นางไม่ได้เห็นภาพนี้นางค่อยๆเปิดประตูเข้าไปกับหลิงซีแต่การมาครั้งนี้นางไม่ได้ทำตัวซ่อนแอบแต่อย่างใด ทันทีที่เปิดประตูได้นางรีบเรียกหาท่านแม่ของนางไปทั่วสนลันซีแม่ของนางกำลังนอนพักอยู่ที่หน้าเรือนพอได้ยินเสียงลูกสาวก็เดินตรงเข้ามาบิดหูเพื่อทำโทษที่นางหายหน้าไปหลายวันจนจะถึงพิธีปักปิ่นพรุ่งนี้อยู่แล้วจึงได้กลับมา อันหลันมองหน้ามารดาแล้วน้ำตาแห่งความคิดถึงก็ลินไหลออกมาทำให้ท่านแม่ของนางตกใจมากถามว่าข้าบิดหูเจ้าแรงไปหรือ นางส่ายหัวแล้วโผเข้ากอดท่านแม่บอกว่านางคิดถึงท่านแม่มากตอนนั้นวินเอ๋อก็กลับมาพอดีอันหรันเรียกน้องชายให้หยุดก่อนจากนั้นก็ตรงเข้าไปดูหน้าเขาที่มีรอยบวมช้ำเพราะไปตีต่อยกับคนอื่นมา นางถามเขาว่าไปมีเรื่องที่โรงฝึกยุทธมาอีกใช่ไหม ต่อไปห้ามไปที่นั่นอีก แต่เขาก็ยังยิ้มให้นางเอ่ยอย่างภูมิใจว่า อาจารย์ยังชมข้าเลยว่ามีแวว ต่อไปต้องได้เป็นแม่ทัพใหญ่แน่ๆ อันหรันจ้องหน้าน้องชาย พร้อมกับภาพของเขาในชุดเกราะก่อนออกรบก็ซ้อนขึ้นมา นางนิ่งมองเขาอยู่นานแล้วบอกว่าตั้งแต่พรุ่งนี้ไปให้เริ่มเรียนคิดบัญชี แล้วให้เริ่มคิดได้แล้วว่าจะพากองเรือสกุลลู่ไปอย่างใต้ล่าได้อย่างไร ทั้งอินเอ๋อและท่านแม่ของนางต่างก็แปลกใจ เพราะนางเองที่เป็นคนสนับสนุนเขาให้เรียนยุทธ ตอนนี้จะให้เขาเลิกเรียนเสียงั้น นางให้เหตุผลว่านางคิดได้แล้ว ในโลกนี้ไม่ได้มีแค่การปกป้องบ้านเมืองถึงจะเป็นชายชาตรีได้การส่งเสริมวงตระกูลเป็นพ่อค้าที่ช่วยเหลือสังคมก็สร้างความผาสุกให้ผู้อื่นได้เช่นกัน และบอกว่าที่ทำไปก็เพราะหวังดีกับเจ้า แต่วินเอ๋อก็ไม่ยอมฟัง เขาบอกนางว่าเขาจะเป็นแม่ทัพใหญ่แล้วก็เดินหนีไปทันที ตอนนั้นท่านแม่ของนางก็มีอาการไอกำเริบ นางบอกให้ท่านแม่รีบกลับไปพักที่ห้องหลังจากนั้นก็สั่งหลิงซีให้ไปเอากากยาที่ท่านแม่ดื่มไปให้หมอข้างนอกดูว่ามีอะไรที่ไม่ดีหรือไม่ อย่าให้คนในจวนเห็นเด็ดขาด หลิงซีจึงเอ่ยว่าทำไมต้องตรวจกากยาด้วย วันนี้คุณหนูดูแปลกไปนะ อันหรันตอบว่านางก็แค่เห็นว่าท่านแม่ป่วยเรื้อรังมานาน แค่อยากคิดหาวิธีทำให้นางหายเท่านั้นและส่วนอาหารของท่านแม่ก็บอกให้วี่จู่ตรวจสอบด้วย ให้ใช้เข็มเงินทดสอบทุกอย่างก่อนเข้าปากท่านแม่ อันหรันนึกในใจว่าครั้งนี้นางจะเป็นคนปกป้องพวกท่านเอง เมื่อหลิงซีไปแล้ว หลิวหมิงวี่อนุของท่านพ่อกับลู่ซินรันคุณหนูรอง ก็เดินเข้ามาทักทายอย่างยิ้มแย้ม อันหรันหันไปมองด้วยใบหน้าที่ไร้ซึ่งรอยยิ้ม เอ่ยไปว่าไม่เจอกันเสียนาน เมื่อคืนข้าฝันถึงแม่รองกับน้องหญิงด้วย ฝันว่าสกุลลู่ติดตามนายผิด ทำให้ทั้งครอบครัวสุดท้ายถูกขึ้นแท่นแขวนคอทั้งตระกูลไปด้วยกัน สองแม่ลูกเมื่อได้ฟังก็มีสีหน้าหวาดกลัว เอ่ยว่าทำไมถึงแช่งตระกูลเช่นนี้ อันหลันยิ้มให้พวกนางเล็กน้อย เอ่ยว่าครั้งนี้จะต้องกลับกันแน่ แล้วหันหลังเดินไปอย่างไม่สนใจ อันหลันกลับมาอาบน้ำแช่ตัวในห้องพัก ในหัวของนางยังคงคิดถึงมู่เจ๋อและทุกคนที่ทำกับนางเอาไว้ นางนึกในใจว่าช่างเป็นราชวงศ์ที่เลือดเย็นที่สุด ทันทีที่เข้าไปพัวพัน การแข่งแย่งของราชสำนักยากจะรับประกันได้ว่า สกุลลู่จะไม่เจอกับหายนะล้างตระกูลอีกครั้ง ครั้งนี้ข้าไม่มีทางให้ซ้ำรอยเดิมเด็ดขาด เมื่อนางขึ้นจากน้ำก็เห็นหลิงซีกำลังรีดชุดผ้าไหมยกดอกสีทอง ที่แม่ลองจัดเตรียมเอาไว้ให้ เพื่อใส่ในงานปักปิ่นวันพรุ่งนี้ อันหลันมองดูความงามของชุด และนึกถึงตอนที่นางใส่แล้วคันไปทั่วทั้งตัว จึงให้หลิงซีไปเรียกคุณหนูรองมา เพื่อแบ่งปันความงามนี้ให้กับนาง วันต่อมาอันหรันใส่ชุดตัวอื่น แล้วเอาชุดที่แม่รองจัดเตรียมให้ซินหรันใส่ และก็เป็นไปอย่างที่คาดคิด ซินหลันคันไปทั้งตัว มีผื่นแดงเม็ดเล็กๆขึ้นตามตัวตลอดเวลา เมื่อหลิวหมิงอี้เห็นดังนั้นก็แปลกใจไม่น้อย ที่ลูกสาวของนางเองต้องมารับเคราะห์แทนอันหรัน แต่อันหลันก็ยิ้มให้นางอย่างสะใจน้อยๆ ก่อนจะดึงตัวซินหรันไปที่บนเวที ระหว่างทางที่เดินมานั้น นางสังเกตทุกคนที่เคยอยู่ในเหตุการณ์ ไม่ว่าจะเป็นมู่เจ๋อที่แอบปะปนมาในงาน อารองที่เตรียมตัวจะมาก่อกวน แต่นางก็เตรียมการรับมือไว้หมดแล้ว เมื่อท่านพ่อของนางประกาศต่อทุกคน และขอบคุณท่านชัยที่มาร่วมงานในฐานะคนของจวนอ๋องชิง นางก็บอกท่านพ่อว่าไม่ต้องมากพิธี คนทั้ง 36 ท่าเรือมารอท่านพ่อประกาศเรื่องสำคัญไม่ใช่หรือ ลู่ชิงโจวจึงประกาศยกป้ายหยกมัจฉาคู่ กิจการเดินเรือทั้ง 36 ท่าเรือของสกุลลู่ทั้งหมด ให้ลู่อันหรันเป็นคนดูแล อันหลันก็รับไว้ด้วยความเต็มใจและสาบานว่าจะปกป้องสกุลลู่อย่างแน่นอน ตอนนั้นนางมองไปที่ด้านล่างเพื่อรอจังหวะที่อารองจะออกมาคัดค้าน และเขาก็ตะโกนออกมาว่าช้าก่อน แล้วเดินออกมาจริงๆ แต่คราวนี้อันหรันรีบพูดตัดหน้าก่อนว่า อารองข้ารู้ว่าท่านมีอะไรจะพูด กิจการเดินเรือของสกุลลู่ตกอยู่ในมือของผู้หญิง ทำให้ผู้ชายอย่างท่านรู้สึกถูกล่วงเกินใช่หรือไม่ พอถูกพูดจี้ใจดำเขาก็เอ่ยว่า เขาก็แค่รู้สึกไม่เป็นธรรมแทนอินเอ๋อ อันหรันจึงบอกว่าอารองผึ่งผายเช่นนี้ งั้นแสดงให้ดูหน่อยว่าทำอะไรเพื่อสกุลลูกของเรามาบ้าง นางหันไปบอกท่านพ่อว่าเมื่อเดือนที่แล้ว กองเรือของอารองทำเรือจมไป2ลำ บอกว่าพอคลื่นลมแรง คนเรือเดินเครื่องไม่ถูกต้อง แล้วก็เรียกสันเย่เข้ามา เขารีบวิ่งมารายงานว่าเรือของท่านรองมีเสือซ่อนมังกรซุ่มจริงๆ ที่ใต้ดาดฟ้าเรือนั้นยังมีเรืออีกลำ ข้างในมีอาหารและแป้งมากมาย แล้วก็ยังมีใบชาและผ้าพับอีกด้วย อันหรันจึงเอ่ยว่าดูแล้วอารองคงจะระโมบมากบรรทุกเกินระเบียบจึงทำให้เกิดหายนะแบบนี้ อารองรีบโวยวายชี้หน้านางว่าพูดเหลวไหล ลู่ชิงโจจึงเอ่ยปากขึ้นว่างั้นเขาจะไปตรวจด้วยตัวเองข้าไม่ปักปำเจ้าแน่นอนอารองเมื่อได้ยินดังนั้นจึงรีบคุกเข่าสารภาพว่าเขาผิดไปแล้วขอให้ละเว้นเขาสักครั้ง ลู่ชิงโจโกรธมากที่เขาทำแบบนี้โดยไม่แยแสชีวิตคนถึงกับตัดขาดเขาออกจากสกุลลู่เมื่อเห็นว่าอ้อนวอนไม่ได้อารองจึงหันไปขอความช่วยเหลือจากหลิวหมิงอี้แทนแต่นางก็รีบปฏิเสธบอกว่าท่านทำเรื่องมากมายเช่นนี้จะช่วยอย่างไรแล้วเรียกเด็กๆให้มาเอาตัวเขาออกไปเพราะกลัวว่าเขาจะซัดทอดถึงนางไปด้วยคืนนั้นหลังเสร็จงานเป็นซินหรันที่มานั่งเกาเนื้อเกาตัวที่ศาลาและเป็นท่านชัยที่เดินเข้ามาหานางเพื่อชวนพูดคุยแต่ทั้งหมดนี้ก็อยู่ในสายตาของอันรันนางยังเอ่ยว่าเหตุใดไม่มอบดอกไม้สักช่ออาจจะได้ใจสาวงามเร็วยิ่งขึ้นจากนั้นมู่เจ๋อก็เดินเข้ามาหาอันรันถามนางว่ากำลังทำอะไรอยู่ในมือเขามีกล่องมาด้วยหนึ่งใบ นางมองเขาอย่างประหวั่นเพราะเหตุการณ์ยังคงคล้ายเดิมเขาเอ่ยว่าไม่นึกว่าจะเจอกันโดยบังเอิญอีกแต่นางกลับตอบไปว่าคงไม่บังเอิญหรอกงานวันนี้คิดว่าคนทั้งเมืองซูคงรู้จักข้าคุณหนูใหญ่สกุลลู่กันหมดท่านตามหลังมาคิดจะทำอะไรเขาส่งกล่องใบนั้นให้นางบอกว่าเป็นของขวัญต่ำต้อยนางค่อยๆเปิดออกเพราะคิดว่ามันคงเป็นดอกไม้เหมือนที่เขาเคยให้เมื่อชีวิตแรกของนางแต่ปรากฏว่าข้างในคือม้วนภาพวาดของระบบแม่น้ำตาหันนางปิดกล่องเอาไว้วางไว้ข้างตัวแล้วบอกเขาว่านางพาเรือผ่านแม่น้ำนี้มาทุกคืบทุกนิ้วแล้วแต่ละเนินแต่ละหุบเขาล้วนอยู่ในใจเขาถามนางตรงๆว่าข้าน้อยล่วงเกินท่านตรงไหนหรือถึงได้แสดงเหมือนเป็นศัตรูคู่อาฆาตเช่นนี้นางจึงเอ่ยว่าเช่นนั้นท่านก็บอกความจริงมาสิว่าท่านเป็นใครเมื่อเขานิ่งไม่ยอมพูดนางจึงพูดเองว่าท่านอ๋องชิ่งทำเช่นนี้สนุกหรือเผยโฉมหน้าที่แท้จริงอย่างไม่กล้าแบบนี้คิดจะมาเป็นมิตรด้วยงั้นหรือเมื่อถูกนางจับได้เขาจึงต้องยอมรับนางลุกขึ้นบอกเขาว่าข้าไม่ส่งแล้วนะแล้วเดินจากไปทันทีและทิ้งกล่องภาพวาดไว้ที่เดิมไม่ยอมนำไปด้วยทำให้มู่เจ๋อผิดหวังยิ่งนักที่ไม่อาจทำตามแผนได้ เมื่ออันหลันกลับมาที่ห้องพักก็เรียกซันเย่เข้ามาสั่งให้เขาติดตามดูอารองเอาไว้พอช่วงนี้เนี่ยคิดว่าคนอย่างเขาคงไม่ยอมรามือถูกไล่ออกจากสกุลลู่ง่ายๆแบบนี้หรอกเขารับคำสั่งคุณหนูแล้วรีบออกไปจัดการทันทีเมื่อเขาไปแล้วอันหรันก็ชวนหลิงซีไปร้านเหล้าเพื่อจะดื่มให้หายกุ้มใจ ทางด้านของซินหลันนางกำลังต่อว่าท่านแม่ของนางอยู่ว่าเล่นตุกติกไว้ในเสื้อแล้วทำไมไม่บอกนางบ้างปล่อยให้นางเอามาใส่จนคันไปทั้งตัวหมดแล้วหลิวหมิงวี่ก็บอกว่าเสื้อเพิ่งได้มาตอนเช้าก็ส่งให้อันหรันไปเลยไม่มีเวลามาบอกแล้วใครจะไปคิดว่าเจ้าจะเอาเสื้อนางมาใส่ได้ล่ะแต่งตัวเกินหน้าเกินตานางแบบนี้ไม่กลัวคนจะคอรหาหรือแม่เคยสอนเจ้าแล้วให้รู้จักเก็บซ่อนคมเอาไว้นางก็โต้ว่านางเก็บไว้มานานรอไม่ไหวแล้วแต่ท่านแม่นางก็บอกว่าไม่ไหวก็ต้องรอใครใช้ให้เจ้าเกิดจากอนุกันล่ะวันนี้นางไม่เพียงไล่อารองเจ้าไปได้ยังสร้างศักดาต่อหน้า36ท่าเรือซินหรันบอกว่าวันนี้นางดูแปลกๆไปสายตาที่มองข้าแม้จะดูห่วงใยแต่ก็มีความเยือกเย็นในนั้นสาวใช้ของอนุรองก็เอ่ยว่าคุณหนูรองพูดถูกนางทำเหมือนเตรียมการรับมือมาอย่างดีแต่อนุรองก็โมโหเอ่ยว่านางก็แค่เด็กสาวที่ไม่ประสาจะมีอะไรน่ากลัวแล้วหันไปถามซินหลันว่าที่ให้เอาถุงหอมไปให้ท่านใช่นั้นจัดการหรือยังนางสั่งสอนซินหรันให้ขยันเขียนจดหมายหน่อยท่านชัยเป็นคนใกล้ชิดท่านอ๋องอย่างไรเสียภายภาคหน้าต้องได้รับตำแหน่งใหญ่หากเจ้าแต่งงานกับเขาได้เรื่องลู่อันหรันก็ไม่ต้องกังวลแล้วด้านลู่อันหลันนางมาที่โรงเตี๊ยมดื่มเหล้าอย่างเมามายเพื่อจะข่มความกัดกุ้มในใจนางถามหลิงซีว่าเจ้าบอกว่าข้าตาแหลมมาตลอดแล้วทำไมข้ายังถูกคนไร้ยางอายหลอกเอาได้ความปลอมจอมปลอมมากมายเหล่านั้นข้ารับไม่ไหวจริงๆหลิงซีเข้าใจว่าคุณหนูของนางคงพูดเพราะความเมาจึงจับคุณหนูเอนหลังพักก่อนแล้วออกไปตามรถม้าเพื่อจะกลับจวนระหว่างที่รออันหลันก็เดินออกมาจากห้องนางเจอเขากับองค์ชายเก้าพอดีแต่ด้วยความเมานางมองเห็นเขาเป็นมู่เจ๋อจึงลากเขาเข้าไปในห้องแล้วก็ด่าว่าเขาเสียยกใหญ่จวบจนตอนเช้านางรู้สึกตัวอีกทีก็นอนอยู่ที่จวนแล้วนางลุกไม่ขึ้นเพราะฤทธิ์เหล้าไปถึง3วันทีเดียวหลิงซีบอกว่านางเห็นว่าคุณหนูอยากเมาจึงช่วยแบ่งเบาภาระผสมหลายอย่างเข้าไปในเหล้าเพื่อช่วยให้คุณหนูเมาได้มากขึ้นแล้วก็บอกอีกว่าทั้งตำรายาและอาหารของฮูหยินใหญ่ข้าตรวจสอบหมดแล้วไม่มีอะไรผิดปกติคุณหนูคิดมากไปหรือเปล่าแต่อันหลันก็มั่นใจว่านางไม่ได้คิดมากเกินไป อนุรองต้องเผยพิรุธออกมาสักวันแน่ตอนนั้นสันเย่ก็วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาบอกว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้วตอนนี้ท่านรองลอบเจอกับลูกน้องอ๋องอี้เมื่อคู่ข้าเห็นเขาพาคนรอบขึ้นไปแอบที่ท่าเรือข้ารู้สึกคุ้นตานึกอยู่นานจึงรู้ว่าเป็นพวกโจรที่ทางการประกาศจับ นางบอกว่าเขาจงใจซ่อนโจรแล้วโยนความผิดท่านพ่อความผิดนี้ทางราชสำนักเอาผิดถึงตายหากเป็นเช่นนี้สกุลลู่จะแก้ตัวอย่างไรก็ไม่พ้น อ๋องอีคิดหาประโยชน์จากเรื่องนี้พออารองทำสำเร็จเขาก็จะเก็บสกุลลู่เข้ากระเป๋าได้อย่างสบายๆนางสั่งเขาว่าให้หาคนเรือที่ไว้ใจได้ 2-3 คนไปสืบที่ท่าเรือดูส่วนนางจะเข้าเมืองแจ้งทางการดูว่าจะจัดการอะไรได้บ้างแต่เมื่อนางไปที่หน้าจวนเจ้าเมืองก็ไม่มีใครมาเปิดประตูให้นางเลยสันเย่ก็มาบอกว่ากิจการเรือที่มาอวยพรวันเกิดคุณหนูมีเกือบ100 ลำเราจะไปค้นแบบเอิกกระเลิกก็ไม่ได้วันนี้สืบได้แค่10 ลำก็ยังไม่ได้ความอะไร นางบอกว่าพวกเขาก็ไม่ให้ข้าเข้าไปคงถูกพวกของอองอี้ซื้อตัวไว้แล้วพวกเขาตั้งใจที่จะโยนความผิดให้ท่านพ่อหากรอถึง10 วันครึ่งเดือนท่านพ่อคงอยู่ในคุกไปแล้วนางจึงตัดสินใจไปหามู่เจ๋อนางบอกเขาว่านางรู้เป้าหมายที่เขามาเมืองซูนี้ดีตอนนี้อ๋องอี้ก็ส่งคนตามหลังท่านมาเป้าหมายของเขาท่านก็รู้ดีสกุลลู่ไม่อยากเกี่ยวข้องกับราชสำนักย่อมไม่ทำตามความต้องการของเขาแน่นอนนางเอ่ยว่าวิธีการของทางการพวกนี้ท่านอ๋องคงเข้าใจดีและใช้ประโยชน์จากมันได้ดีกว่าข้าหลายปีมานี้อ๋องอี้ลอบกัดสกุลลู่มาโดยตลอดเราใช้เงินทองแก้ปัญหาได้แต่ครั้งนี้นางยังพูดไม่จบเขาก็เอ่ยว่าแต่ครั้งนี้เกรงว่าคงไม่ง่ายขนาดนั้นนางบอกว่านางตัดสินใจจะขอดูผลงานของท่านอ๋องเขาลินชาให้นางแล้วบอกว่าปัญหาหนักใจของคุณหนูลู่ข้าจะแก้ให้เองนางรับปากเขาว่าตราบใดที่นางอยู่สกุลลู่จะไม่มีทางเอนไปทางอ๋องอี้แน่นอนส่วนเงื่อนไขของท่านขอเพียงมีประโยชน์ต่อประชาชนสกุลลู่ของข้ายินดีที่จะพิจารณาจากนั้นมู่เจ๋อก็จัดการพาทหารไปค้นที่ท่าเรือส่วนอันหรันก็กลับไปรอที่จวนอย่างร้อนใจสักพักสันเย่ก็วิ่งมาเล่าว่าพอท่านอ๋องชิ่งไปถึงก็บอกว่านายท่านมาแจ้งความว่าโจรหลบหนีมาที่ท่าเรือให้กองทหารประจำรีบออกมาค้นแต่ไม่นานคนจากจวนเจ้าเมืองก็มาถึงพวกเขาจึงต้องรีบค้นตามไปด้วยสุดท้ายก็จับโจรที่อยู่ในเรือได้จริงๆอันหรันชมสันเย่ว่าครั้งนี้โชคดีที่ได้เจ้าไม่งั้นคงเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดเป็นแน่ ตอนนั้นมีชาวบ้านวิ่งมาหาอันรัน บอกว่ามีเรื่องใหญ่แล้วทำให้นางนึกถึงตอนที่ได้เจอกับองค์ชายเก้านางไปที่นาอย่างตื่นเต้น และก็เป็นเขาจริงๆที่กำลังโต้เถียงกับชาวบ้าน เรื่องถอนต้นกล้าอยู่ นางมองเขาอย่างดีใจเอ่ยว่าเขาต่างหากที่ป่วย เขาหันมามองหน้านางช้าๆ ทำท่าเหมือนรู้จักนางมาก่อน นางมีสีหน้าดีใจถามเขาว่าเจ้าจำข้าได้ด้วยหรือ เขาเดินเข้ามาหานางบอกว่า คืนนั้นน่ะเจ้าทำเอาข้าแทบไม่รอดอันรันจึงรีบเปลี่ยนสีหน้า ถามเขาว่าพูดเลวไหล นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าเจอเจ้าหลังจากกลับมา เขาจึงบอกว่าช่างเถอะ แต่ที่สำคัญตอนนี้คือเรื่องต้นกล้าพวกนี้ที่ป่วยเป็นโรคนางก้าวเข้าไปหาเขาแล้วดึงต้นกล้าในมือเขาออกมา คลี่ตรงกลางให้ชาวบ้านดูว่า ด้านในมีใยแมงมุมที่เป็นโรคพืช หากไม่ถอนไปเผาทิ้งข้าวในนาจะเสียหายทั้งหมดจากนั้นก็บอกให้ชาวบ้านช่วยกันถอนต้นกล้าที่เป็นโรคเหล่านี้ทิ้งไป องค์ชายเก้ามองนางด้วยความชื่นชม ไม่คิดว่านางจะมีความรู้เรื่องเหล่านี้ด้วย เมื่อเสร็จจากนานางก็พาเขามาเลี้ยงข้าวตอบแทน เขามองหน้านางอย่างยิ้มยิ้ม นางจึงถามเขาว่ามองนางเช่นนี้ทำไม เขาเอ่ยว่าที่ภัตตาคารวันนั้นเจ้าเห็นข้าเป็นผู้ชายหลอกลวงแต่วันนี้เจ้าเป็นคุณหนูใหญ่ที่สั่งการชาวบ้าน ทั้งสองใช่คนเดียวกันหรือไม่ นางยิ้มอย่างอายๆ นางบอกว่านางจำไม่ได้จริงๆ วันนั้นนางคงไม่ได้ทำอะไรเลยเถิดไปหรอกนะ เขาก็บอกว่าไม่ได้ทำอะไรหรอก แค่เกือบเอาชีวิตข้า แล้วนึกถึงตอนที่นางเมาไม้โวยวายว่าท่านไม่รักข้าก็ไม่เป็นไร ทำไมต้องเนรคุณทำลายสกุลลูกของข้าให้สิ้นซากด้วยครอบครัวเราสนับสนุนท่านไม่พออีกหรือ จะเอาเงินก็ให้เงิน จะเอาเรือก็ให้เรือ สุดท้ายถูกตัดหัวทั้งตระกูล เจ้ายังเป็นคนอยู่ไหม นางบีบคอเขาปากก็พร่ำบ่นว่าเขาทำให้นางบ้านแตกสาแหรกขาด อันหลันเห็นเขานั่งยิ้ม ก็ถามอีกว่าตกลงข้าทำอะไรกันแน่ เขาจึงบอกนางว่าวันนั้นน่ะนางดึงปิ่นออกมาจะฆ่าข้าจำได้ไหมนางก้มหน้าต่ำบอกว่ากินเหล้าเข้าไปแล้วเป็นอย่างนี้นี่เอง แต่เขาก็ปลอบว่าไม่เป็นไรได้เมาสักครั้งก็ดี จะได้ระบายบ้าง นางเผลอตอบเขาไปว่าพูดแบบนี้ได้ใจข้ามากองค์ชายเก้า เขารีบถามอย่างตกใจว่านางรู้ได้อย่างไรว่าเขาคือองค์ชายเก้า อันรันจึงรีบหาเหตุผลบอกไปว่าพวกขี้เมาไม่เอาไหนพวกนั้นไม่ใช่ใคร จะสั่งเขาก็ได้ และในเมืองนี้ก็ไม่มีหนุ่มมีอนาคตที่ลุ่มหลงการเกษตรเช่นท่าน หลายปีนี้ข้าติดตามท่านพ่อไปทั้งเหนือและใต้ เคยได้ยินเรื่องเหลือเชื่ออยู่เรื่องหนึ่งว่า มีองค์ชายผู้หนึ่งเพื่อไม่ให้คนในใต้หล้าหิวท้อง ทุกวันติดตามเกษตรกรที่เนื้อตัวเต็มไปด้วยโคลนใช้ชีวิตอยู่แต่ในนาท่านว่าประหลาดไหมเขายิ้มให้แล้วตอบว่าก็ไม่เห็นจะประหลาดนี่ เขาสนุกกับตัวเอง ฤดูร้อนได้ฟังเสียงกบ ฤดูใบไม้ร่วงเห็นสีทองเต็มไปหมด แต่ข้ากลับได้ยินว่าพ่อค้ามีแต่เห็นแก่ประโยชน์ แต่กลับมีบางคนไม่เสียดายที่จะทุ่มทรัพย์สินสร้างชลประทานรุ่งเรืองทำให้เกิดดินโคลนทับถมกลายเป็นที่นาได้อย่างทุกวันนี้ เจ้าว่าประหลาดหรือไม่แล้วทั้งคู่ก็ยกเหล้าขึ้นดื่มให้สำหรับความประหลาดของกันและกัน ตอนนั้นก็มีเสียงดังมาจากข้างนอก ทำให้ทั้งสองหันไปสนใจ ตอนนี้นะคะก็จบแล้วสำหรับตอนที่ 4 ค่ะ นางเอกเราฟื้นมาแล้วนะคะ จากชีวิตแรกที่เสียชีวิตไปค่ะ เอาละค่ะโอ้โหเรื่องราวกำลังเข้มข้นนะคะ นางเอกของพวกเราจะจัดการตัวโกงเหล่าร้ายที่มาเป็นขบวนเหล่านั้นได้อย่างไรนะคะติดตามหวานมาค่ะ เดี๋ยวเราไปตอนที่ 5 กันนะคะ เก็บรายละเอียดกันค่ะ กับเรื่องลืมเลือนเวลา หวานลาไปก่อนนะคะ สำหรับ episode นี้สวัสดีค่ะ